ครับลุงให้ผมตามอะไรเดี๋ยว
แถวบ้าน JK
กลับบ้านเหรอลุง
ตาม
ให้ผมตามเลยครับเนี่ย
อ้าว
ทำไมให้ตาม
เยอะเกินไปป่ะ
หมดลืมๆเลย
แต่ก็ได้เอาเยอะเกินไปป่ะ
โอ้หนูไม่มีบัตร
ไป
เล่นลงรถก่อนก็ได้ครับ
เฮ้ยหนาว่าหนูโกหกอย่างนี้หนู
ฝาก
บัตรนะ
เมลอนมึงไปเปลี่ยนศพมึงไปเปลี่ยนศพมึงไปเปลี่ยนศพ เฮ้ยเปลี่ยนศพหน่อยเปลี่ยนศพหน่อยเปลี่ยนศพหน่อย
ลงรถเข้าลงรถเข้าลงรถเข้าลงรถ
รถมันบักรถมันบักรถมันบัก
เปลี่ยนศพหน่อย
ครับลุง
ไปเข้าลงรถ
ดันรถให้เพื่อนหน่อยดิเซิร์ฟดันรถ
ลงรถเมลอนเมลอน
เยอะเยอะเกิน
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยออกบ้างไอ้
เข้าลงรถ
ไม่ปวดไม่ล็อกเลย
บัมรถออกไปหน่อยบัมรถตรงหน้าประตูออกไป
โอ้ยลุง
เหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์
ประตูบักเว้ย
มึงเปลี่ยนศพยังไอ้เมลอน
เดี๋ยวไปเปลี่ยนก่อนลุง
มันไม่เห็นนะ
ไอ้เหี้ยกูลงบ้านเลย
พี่ผมบักออกไปพี่
เอาศพนั้นมา ไปซ่อมรถ
ไอ้นี่ติดบั๊กเลย
พี่ตีพี่ตีไอ้ฉลามมันโดนพี่อุ้มอ่ะ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวฉลามมา
แต่อย่าไปอุ้มมันนะอย่าไปอุ้มมันเลยพี่รำคาญมันน่ารำคาญนะ
ไอ้เหี้ยตะกี้อ่ะโอ้โห ตลอดแม่งเต็มหน้าบ้านระวังสไลด์แท็บนะครับ
ใช่พี่ต้องระวังไว้
ก็มึงเล่นอยู่ที่เดียวกันหมดเลยไอ้สัตว์10 กว่าเคสอ่ะ ไหนลองดูมันอุ้มดิ การขับรถของมันเป็นไงอยากเห็น เฮ้ยเมลอนเบอร์แรปเบอร์อะไรอ่ะรู้ปะ
ผมไม่เคยมีเบอร์ตำรวจเลยสักคนครับ
พี่โนเบอร์แรปเบอร์อะไรพี่พิมพ์ข้อความให้หน่อยเดี๋ย
ได้ครับได้ครับ
ใครเขาชนวะ
เรียกอะไรมึงอะ
เลข39ครับลุง
ห้าช่วยจำหน่อยดิ53 059 530059 530059 530059
รีเบิร์ทีวีเลิฟ
อยากเห็นอยากเห็น นั่นนะ เหี้ยแล้วตายมันน่าไอ้สัตว์ เหี้ยแท็กแม่งแรงจัด ไอ้แล้วมันจะตามมาถูกปะวะ โทรง่ายเฮียอะไรมันก็รู้ดิไอสัตว์ วอไม่รู้เลขอ่ะถามไอ้เตี๋ยว เอ้ยเหินน้ำเหรอโอ้ยคิดว่าเหินน้ำ สอง มีเฮียอะไรพูดกันเลยวะ ไม่เห็นใครพูดกันเลยอ่ะ
8 4 8 4 8เข้าไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
น้องเปลี่ยนเป็นพอดขาวแทนน้อง
หลังขวา8หลังขวา8พี่โจ๊ต
ไปพอดขาวก่อนไอ้48มันเข้าบ้านอยู่แล้ว
พี่โจ๊ตหน้าสายเราเดียว
ที่ไหนพี่ตามพอดอยู่น้องชาย
โอนหมดแล้วพี่โจ๊ตพี่โจ๊ตโจ๊ตปั๊มออกบ้าน
รถตัว
โทษ
โอ้ยพี่โจนแตกหมดแล้วพี่ช่วยผมบัฟเลยอ่ะ
เคสไหนวะเนี่ยงงหมดเลยตรงไหนเนี่ย
อะไรขนาดนั้นนะพี่
บ้านนู้นเยอะเลย
ผมครับลุงให้ผมตามอะไรเดี๋ยว
แถวบ้าน JK
กลับบ้านเหรอลุง
ตาม
ไม่ให้ผมตามเลยครับเนี่ย
อ้าว
ทำไมให้ตามไหม
ชนอ่ะพี่แต่เขาไม่หยุด
อยู่แล้วตอนนี้เขา
ไม่มีเกมไม่มี
ไปไล่พอสไปไล่พอสไปไล่พอสพอสก่อน
บ้านคนรวยบ้านคนรวย
แถวบ้านนะหน้าบ้านแตกอาแปด
กำลังไปปั๊มน้ำมันตรงไปอ่ะ
มันรวยตั้งหลายคนนะ
เรียกโคตรอยู่น้อง
หลังซ้ายแตกเหลือตับล็อก
กำลังไปปั๊มด้านบนขวา
เข้าบ้านแล้วพี่ปล่อยเลยปล่อยเลย
อยู่ตรงแถวกำลังหน้าธนาคารใหญ่
แท็กอยู่พอกูวิ่ง
แต่ขาวฟ้ามีศพนะ
ไหนแท็กขาวฟ้ากับ
ทางบ้านแล้ว
หน้าธนาคารใหญ่
บ้าน
ตามลุงเนี่ย
ไม่ตรงยาวตรงยาว
เต็มเลยเนี่ย
ธนาคารใหญ่
ตรงยาวครับเลี้ยวซ้าย
แปลกๆนะลุง
หน้าบ้านนะ48ตำรวจ
มึงไปรอหน้าธนาคารใหญ่ดิไปรอธนาคารใหญ่ดิ
ตลอดเจอ
มาหน้าธนาคารใหญ่ดิไล่คันนี้ให้ทันหน่อยดิ
ทางไหนลงไหนอ่ะอยู่ธนาคาร
เนี่ยกำลังมากำลังมา เห็นละเห็นละได้
ขอส้มทีนึงก่อนละกันได้ไหมอ่ะ
ไอเบ
ซ่อมมาผมว่าให้ตามใคร
ใต้โรงพยาบาลทางโรงพยาบาลไอ้ข้างกระดาษครับตรงทางแรงมาก่อสร้าง
ออกมาทางซูเปอร์ร้านพี่ออกมาทาง
หน้า
ดักได้
ลานรถยาว
อยู่กับผมคันนึงอ่ะ
เฮ้ยข้างหลังชน
คนอยู่ทางเข้าลง
หลังซ้ายแตกหลังซ้ายแตกหลังซ้ายแตกตำรวจเขียวมันเขียวข้างหน้าเอาหน่อย
ไปน้องชาย
ต้องไป
บ้านเลยส่งไป
หลังซ้าย
อยู่แล้วที่
หลังบ้านหลังซ้ายโจนบนไปตรงยาวไปเลยพี่โจน
แล้วยิงไปได้
ไอ้เหี้ย
ปัดเขาก็ปัดหลังซ้ายแตกเขาปัดจัดเลยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ที่รักษาไอ้เหี้ยแล้วป่ะ
เพื่อนไปเลยยิงเพื่อนไปเลย
เพื่อนเราโดนไฟเผาแป๊บนึงไอ้หนุ่ม
โอ้โหทาง
โอ้เข้าบ้านเข้าบ้าน
กูนะ48
เข้าไปทางซอกแล้วว่าไปแล้ว
พออย่าไปชนเขา
ไอ้เกมตรงเนี้ยคนที่ไออยู่ใกล้ๆเอเลนอ่ะลงรถให้หมดเลยแล้วก็เอาเอเลนขึ้นไป
เฮ้ยพวกมันเต็มเลยหน้าบ้านอ่ะไปเลยไปรอด
ลุงเอามาออกมาลุงเอาออกมาลุงเอาออกมาลุงงั้นลุงเอาไป
ตามเกาะแบบ อย่าจัดไอ้สัตว์ ยี่นั่งสัตว์ไอ้เหี้ยแล้วป่ะเหี้ยทำเหี้ยอะไรก็แบบว่าชิบหาย
มีกล้องพี่เอากล้องไว้พี่พิง
ไทยเดี๋ยว ตรงนี้ไปส่งโรงพยาบาล
อะไรพี่พิง
ได้ครับลุง
โอ้โหมีกล่องเหลือ
281 281
ช่วงนี้ธุระเยอะชิบหายเลยอะตื่น8 โมงเช้าเงี้ย
ไอ้เหี้ยกูจุ๊บ
ซอนแบ็กซอนแบ็ก
เรื่องอะไรเด้งมาพี่มีศพในบ้านพี่ นี่ไง
สวัสดีพี่แม็กเฮ้ยวันเนี้ยผมอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังผมไปเอสคาใช่ป่ะตอนลงจากรถมา พี่ผู้จัดการของเอสคาเดินมาคิดว่าผมมาเป็นพี่แม็กเว้ย มองไกลๆแบบเหมือนจัดอะรอยสักอะไรประมาณนี้ ผมก็บอกผมสักตามพี่แม็กอะไรประมาณนี้ รอยสักพี่แม็กนี่เด่นจัดอะ ผมมาคิดเสมอเว้ย ผมคิดอย่างนี้จริงๆนะไม่รู้ว่าคนเชื่อไหม รู้ไหมทำไมผมถักสักมังกรข้างซ้าย ให้ถ่าย เพราะว่าที่ผมสักมังกรข้างซ้ายเนี่ยรู้ไหม เพราะว่าผมอยากรวยเหมือนพี่แม็ก จะมีสักวันหนึ่งผมอาจจะรวยเหมือนพี่แม็กก็ได้ที่ผมสักไว้อะ เดินตามทางพี่แม็กอะตามรอยพี่แม็กอะอะไรประมาณเนี้ยคิดประมาณนั้นอะประมาณนั้นอะ มันเหมือนแบบ เอ้ยซื้อ35ได้อะไอ้เหี้ยแม่งศักดิ์สิทธิ์จริงนะเนี่ย เพอเจอกับเหี้ยได้สัตว์ นอนนี่กัน นอนเตียงเปรบ R35 แลกเลื่อยไฟฟ้าเหรอ
พี่ส้มทำอะไรครับพี่
R35 แลกเลื่อยไฟฟ้า
พี่ส้มเอากล้องซ่อมไหมพี่
ก็อย่างนี้ก็ดูดีนะ ไม่น่าเกลียดนะ สวยอยู่ แต่ต้องขยับโลโก้ป่ะโลโก้มันเบี้ยวๆดูตาผมเบี้ยววะ ไม่คิดว่าพี่ทำได้ด้วยตัวเองบ้างล่ะไม่หมายถึงแบบ มันเป็นความเชื่อเฉยๆที่สักเนี่ยมันมีจุดประสงค์อยู่ อะไรประมาณนี้แค่บอกเฉยๆมันก็ตาม ไอ้นี่แหละแต่ก็เป็นความเชื่อไงแบบ
โอเคครับครับผมครับ
อาจจะรวยเหมือนพี่แม็กซ์สัก 1% อะไรประมาณเนี้ย คนเรามันก็มีแรงมีเป้าหมายอะไรประมาณเนี้ย สักเหมือนพี่แม็กแต่ผมกลายเป็นร่างเป็นมูซูอ่ะ คิดสภาพแล้วกัน
เอากล่องมาด้วยเอากล่องมาติดตัวด้วย
เอาไป3,000เอา
มูซูจะพังงาด
พี่เลขอะไรพี่กวนเลขอะไรครับ
183 183พี่บอยสวยมากพี่เมื่อกี้พี่เลิฟ
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วน้องพี่ตัวตึงอยู่แล้ว
ใจเย็นๆนะมันเหมือนมันจะลงนะรีบทำอะไรรีบทำนะ
ถอยเลยเดี๋ยวถอยเลยเดี๋ยวถอยเลย
ออกให้ครับ
ไปเลยเดี๋ยวผมเล่นให้
พี่ไปซ้ายผมไปขวาใช่ไหม
จัดเลยจัดเลย
มันวางยังอ่ะ แป๊บนึงตะบอยเมื่อกี้เหมือนมันวางไป ไม่รู้มันวางหรือเปล่าลุงทอมผมไม่มั่นใจ
ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่เห็นเหมือนกัน
ก็วนกันอยู่ตรงนี้ไงมันก็โถมอยู่แล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้เห็นป่ะไมค์คันแป๊บนึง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 เข้ามา
รวยนี่เลยครับรวยนี่เลยรวยเหมือนแม็กรวยนี่
เล่นลงรถก็ได้นะถ้าไม่มั่นใจอ่ะ
ไม่รู้ว่าระเบิดหรือเปล่าเมื่อกี้3เคสเหมือนมันลงไม่มั่นใจไม่ทันมอง
ลงรถก็ได้
ไปลงรถเลย แล้วก็ไม่ไปที่อื่นกันนะ
ฉีกไปเล่นเข้าน่าจะลุงระวังระเบิดนะครับไม่แน่ใจนะครับประตูหน้า
นี่กล่องปะ
มีเรามีของครบครับของครบ
เป็นไงบ้าง ค่อยออกก็ได้มาดีตำรวจยังไม่มาเลย
ได้ครับ
ไม่รู้ระเบิดหรือเปล่าลุงครับระวังรถครับ
ลงหลบ
ไปเล่นกันที่อื่นกันดีกว่า
มาดีถ้าจะออกตะโกน
ไปแล้วเนี่ย
รอดูพวกมันนะทำไมมันขี่รถชนกันมั่วซั่วไปหมดเลยนะ
มั่นใจว่าเซิร์ฟ
กล้องไหมพี่กล้องไหมพี่กล้องไหมพี่
น่าจะไม่ระเบิดไล่ไทย
วุ่นวายจัด เดี๋ยว
สวั
สดีครับพี่แม็ก
ซีเข้าแล้ว
สวัสดีครับ
stream อยู่พี่
อะไรนะ
stream อยู่พี่ผมอะ
เหรอ
ซีเข้าแล้ว
รถ
สุดจริงพี่35พี่มาวันไหนนะ สิ้นปี
ที่ตัวที่สเปคอะ
ทีสเปคนั่นแหละพี่มาวันไหน
อยู่กะลาดตัวเนี้ยอยู่กะลาด
อุ๊ย
Sound microphone muted.
ปาบอยกี้ ไปล่าพวกกัน
อ่ะ
ไปล่ามันไงไอ้เฮียมึงฮะอะไร
ผมอุ้มอยู่ลุง
มึงใครอ่ะ
ผมอุ้มโคอีไงลุง
ไหนอ่ะ
อยู่ผมเอาศพไปข้างในผมเติมน้ำมันก่อน
กูอยากได้แท็กอ่ะมาดิไม่มีแท็กก็ไม่เป็นไรกูใช้35 32ก็ได้
ลุงเอาแท็กผมไหมล่ะ
มีใครเอาข้าวไหม
ผมเอาครับลุงเอาไปเข้ามาเลยเข้ามาเลย
มาได้
ศพฉันอยู่ไหนใกล้เอ๋อแล้ว
นะพี่
พอได้พี่พอได้
ให้หน้าร้านรถผมมาสองอัน ผ่าน ลืมร้านรถมือหนึ่งละ
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ GTI อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like you king feel like this deep around เมือง Familiecity.